ครับถามนิดนึงครับดูจบแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกสมชื่อนะครับว่าหนังไทยที่ พูดถึงบริบทปัจจุบันแล้วก็พูดถึงอนาคตก็ไม่ได้มีบ่อยมากเป็นหนังที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเราต้องมาสำรวจความสัมพันธ์ที่อยู่ในบริบทปัจจุบันนะครับเป็นหนังที่ทำให้เรามีคำถามที่กับตัวเองตลอดเวลาในหลาย ๆ เรื่องลงจริยธรรมในเรื่องเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนะครับตอนนี้เราใช้เทคโนโลยีอยู่เทคโนโลยีกำลังใช้เราอยู่นะครับนิยามของคำว่าการประสบความสำเร็จในยุคปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะ ชวนนะครับไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ทั่วโลกดูได้ถึงแม้ว่าจะเป็นบริบทแบบไทยๆแต่ว่าผมคิดว่ามันสามารถที่จะ สะกิดต่อมความคิดนะครับของ คนทั่วโลกได้ถือว่าเป็นหนังไทยที่อยู่ใน ระดับสากลจริงๆครับผมว่าเป็นหนังไทยที่น่าจะพาไปสู่ระดับโลกได้แน่นอน
พอพอมาดูจบเนาะมันก็ทำให้เรา